ประเทศที่มีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ที่สุด และเป็นประเทศที่มีแหล่งท่องเที่ยว หลากหลายมากๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่อังไกด์ไลน์สายเที่ยว วันนี้แม่อังจะพาทุกคนไปรู้จักประเทศเวียดนามค่ะ ประเทศเวียดนามกับ หก เหตุผลทำไมต้องไปเวียดนาม ทำไมต้องเวียดนามด้วยนะคะ เวียดนามเป็นอะไรที่น่ารักมากๆ วันนี้มาในธีมของเวียดนามจริงๆนะคะ อันนี้คือชุดอ่าวใหญ่ชุดประจำชาติของเวียดนามนะคะ เขาบอกว่าคนเวียดนามร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า จะเราจะไม่เจอคนอ้วนนะคะ เราจะไม่เจอคนอ้วนเพราะอะไรรู้ป่ะคะ ที่นู่นเขานิยมทานผักนะ นิยมทานผักนะคะ แล้วก็เขาจะออกกำลังกาย <laughs> คนทำงานทุกคนค่ะ เขาใช้เขาใช้พลังงานเยอะนะคะ ส่วนใหญ่จะไม่เจอเลยนะ จะไม่เจอคนอ้วนที่ประเทศเวียดนามเลยนะ แม่อังใส่ไซส์ S นะคะ ไซส์ S ชุดอ่าวใหญ่ไซส์ S นะทุกคนค่ะ มันเป็นตัวโคร่งๆเนาะ ชุดอ่าวใหญ่จะเป็นตัวโคร่งๆค่ะทุกคนค่ะ แม่อังเชื่อว่าทุกคนใส่ได้ เขาจะมีตั้งแต่ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L เหมือนบ้านเราค่ะ ไซส์ M ไซส์ L ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่อังไกด์ไลน์สายเที่ยว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่อังหน่อย ฝากแชร์เป็นกำลังใจให้ผู้จัดหน่อยได้ไหมคะ จะได้มีกำลังใจจะได้มีแรงหาอะไรใหม่ๆแปลกๆ แล้วก็จะไลฟ์สดจากสถานที่จริงๆ ให้ทุกคนได้เห็น